สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ
หลังคามาแล้วค่ะ
หลังคามาแล้ว
หลังคามาแล้วหลังคารถเก๋งมาแล้ว
โอ้ เป็นแบบ PU โฟมด้วยใช่ไหมครับพี่นก
ใช่ค่ะ อย่างหนาเลยแล้วก็ลายสักทองด้วยค่ะ
นี่ คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ แบบนี้
ใช่ค่ะ
ไปรถไปละนู่นนะ
ค่ะ รถนี้เขาจะยาวได้ถึง20 เมตรอะค่ะ
ได้20 เมตรเลย
ค่ะ ยาวมาก PU โฟมอันเนี้ยจะเวลาฝนตกอะไรจะไม่หนวกหูอะไรเงี้ยค่ะ เพราะปกติแล้วเราจะใช้พวกฟอยล์ธรรมดาเนี่ยมันจะหนวกหูแล้วก็เวลาร้อนๆเขาจะลั่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะคนก็จะกลัว
ครับ ครับ
อะไรมาเดินอยู่บนหลังคาจริงๆแล้วเวลาเขาเจอแดดเจออะไรเขาจะมีปฏิกิริยาการขยายตัวเขาก็จะลั่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
PU โฟมเนี่ยเสียงเขาจะไม่ดังค่ะ
ครับ บางทีนึกว่าฝนตก
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะโฮมโปรเชิญค่ะ ปู่คมค่ะช่าง เชิญค่ะเชิญค่ะ
แต่ปู่คมเช็คเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้เขาดูอีกรอบนึง
ให้ดูระบบค่ะให้เช็คระบบ
ครับ โอ้อะอันนี้ย่านก โต๊ะสวยมากเลย
เมื่อวานนี้ไง
ฮะ
น้องเหน่งที่เขายกออกมาจากที่นู่นไง เนี่ยตัวนี้แหละ
ครับ
ที่เขาเอามาล้างอ่ะ
โต๊ะโบราณใช่ไหมครับนน
อันเนี้ยถ้าทางนี้เขาเรียกว่าแหย่ง
อ๋อ
เรียกว่าแหย่ง บางพื้นที่เรียกว่าตั่ง แต่ถ้าตั่งเนี่ยเขาจะตัวเล็กกว่าแล้วก็ไม่มีตรงนี้เขาเรียกว่าตั่งแต่อันเนี้ยทางเหนือเนี่ยเรียกว่าแหย่ง
ครับ อื
ถ้าเล็กลงมาเขาเรียกว่ากูบกูบก็ลักษณะอย่างนี้แต่ตัวเล็กๆและที่เขาไปตั้งบนหลังช้างไงคะ
ม
ที่เขาเทินบนหลังช้างแล้วคนนั่งนั่นแหละเขาเรียกว่ากูบ
ครับ
แต่อันนี้เรียกว่าแหย่งแต่บางพื้นที่เรียกว่าตั่ง
อืม
นะคะ ที่นี่เรียกแหย่ง
อันนี้ย่านกซ่อมแซมใหม่เลย
ทางเหนือ ซ่อมแล้วก็ทาสีใหม่
ครับ
จะได้เอาไว้ให้มังกรมิเกลนั่งเล่นตรงนี้
โอ้ เอาไว้ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ เมื่อวานผมกำลังพูดกับเมย์พอดีเลยว่า
เอาไว้ตรง
เดี๋ยวเอาเบาะมาปูแล้วก็ มันพอดีกั้นพอดีเลยน้องเขาก็นอนตรงนี้ได้พอดีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ตรงนั้นแหละ
นอนเล่นได้พอดีเลย
ก็เอาไว้นี่แหละ
ครับ
<laughs> ตั้งใจเอามาไว้นี่
โอ้ มังกรมิเกลได้ตั่งใหม่นะฮะ
มรดกพี่ชายนู่นน่ะมรดกพี่ชายคุณนู่นน่ะ
สวย อ๋อ
<laughs> มรดกลุงรอเนี่ย
อ๋อ
<laughs> มรดกปู่รอให้มา
ของคุณลุงเนี่ยเหรอครับ โอ้ สวยมากเลย
ใช่ ปู่รอให้มาก็เลยได้มาอยู่ตรงนี้เลย
นี่ ครับ
ตั้ง30เท่าไหร่ปีแล้วเนี่ย
30 กว่าปี แต่เขาทำละเอียดเนาะแม่
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่หมุนได้
มุนได้ค่ะเอาไว้ให้มังกรมิเกลบริหารนิ้ว
หมุนได้เลย อืม ช่างประจวบเหมาะจังเลยอ่ะ โต๊ะ นี่ นอนได้นะ FC มังกรมิเกล
นอนได้
ช่วงเย็นๆน่ะ ผมก็เมื่อคืนผมก็ เออเพราะว่าสัก6 โมงเย็นก็เย็นแล้วตรงนี้
ใช่ ก็เดี๋ยวจะเอาเบาะที่คล้ายๆที่นั้นมาวางตรงนี้
ครับ
จะได้ นอนเล่นได้
ขึ้นแล้วนะฮะ หลังคาโรงรถเก๋งฮะ แผ่นแรก ใช้หลังคา PU โฟมด้วย แบบกันความร้อนด้วยนะฮะ FC คุมงานด้วยย่านกนี่ <laughs> มาดูด้วย
เขาคุม
มาดูด้วย นี่
ด้วยระบบ เขาเว้นให้กี่เซนนะลูก15 เซนนะ
งานอย่างเนียบนะ FC นี่เห็นไหมโอ้เก็บสีได้เรียบร้อยมากเลยนี่ FC
สี
เก็บสีเรียบร้อย
เดี๋ยวนี้เขาจะมีสีแบบนี้ค่ะ เขาคล้ายๆว่าเขาจะเป็น 3 in 1 เนี่ย
โอ
3 in 1 ก็คือกันสนิมได้ไปในตัวเลย
้ ครับ
นะก็คือกันสนิมด้วยและลงจริงด้วย
กันสนิมได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไอ้ตรงปลายนิ้วเลย
คนต้องใช้
ไม่มีไม้ไม่มีท่อ PVC เออนั่นแหละไปถึงตัวนู้นเลย
ลงใต้หน่อย
ยิงให้ตรงนะ YouTube มาส่องอยู่ข้างหลัง ยิงให้ตรงนะ
ส่งไปทั่วโลกเด้อนี่ คนดูเป็นหมื่นๆ
นี่เดี๋ยวเขาจะไปสร้างบ้านอยู่ แป
ครับอย่า
ลงติดมังกรมิเกลแลนด์อ่ะ
อ๋อจริงเหรอครับ
นี่แหละเจ้าของที่แปลงเนี้ย
โอ้เพื่อนบ้าน
ที่เพื่อนบ้านที่เขาอยู่ติดที่มีเรือนพักที่เขาบอกถ้าช่างทุยมาให้พัก
อ๋อ
หลังนั้นแล้วแปลงติดกัน
โอ้โห
เนี่ยเขาเตรียมเสาปูนเขาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ขอบคุณมากเจษขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
วันนี้ก็มาแอบมาดูยานกนะฮะคุมงาน
เนี่ยค่ะรั้
อ๋อตรงนี้
วมังกรมิเกลวันนี้ตรงเสาเนี่ยค่ะ
ฮะ เสาร์นี้พอดีเลย
ใช่ค่ะรั้วแล้วอันนี้ก็จะไปส่งแปลงนั่น
อีก 2ล็อก
ค่ะส่งล็อกมากึ่งกลางนี่แล้วถนนก็ตรงมานี่ก็คือบ้านสามหลังนี่จะหันหน้าเข้าหาถนนนี้แต่ว่าแปลงแรกเขาก็จะได้ถนนนู้นถนนนี้ด้วย
อืม ครับ ครับ ดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค้าขายได้ด้วยนะครับ
ค้าขายได้แปลงแรก
ครับ ติดสี่แยกเลย
ใช่ คือถ้าใครมาอยู่หลังหน้าเนี่ย แถวเนี้ยมีบ้าน500-600หลังคาเรือน
ครับ
เดิมมันมีตู้หยอดน้ำอยู่ ตู้หยอดน้ำเหรียญนะตู้หนึ่งก็1,000 กว่าบาทนะวันหนึ่งอ่ะเพราะว่าน้ำที่เราซื้อมาลิตรละสตังค์แต่ว่าเราขายลิตรละบาท
ครับ
เขาย้ายตู้ออกไปไปไว้แยกนู่นก็เขาก็บ่นกัน ว่าทำไมป้าน้องน้อยไม่เอาตู้มาวางอันนี้ เราก็ไม่มีเวลาที่จะต้อง
ครับ
<laughs> เราก็เลยถ้าใครมาเขาวางได้เลย ก็คือสามารถที่จะได้เงินเลยอ่ะ
ดำเนินธุรกิจได้เลย
ใช่แล้วค่ะ วันหนึ่ง1,000 กว่าบาท
ครับ
นะก็เสียแค่ค่าน้ำค่าไฟแต่ว่าเหลือเดือนหนึ่งเยอะเลยแหละ พอส่งบ้านเลยแหละ
ตรงนี้นะ FC เนี่ย
ใช่ค่ะ
ไอ เหมาะมากเลยเพราะว่า
ตู
บริเวณเนี้ยมีหมู่มีบ้านเป็น 500 กว่าหลัง
้น้ำหยอดเหรียญได้ ตู้ซักผ้าได้
อืม
ทำได้เลย
ครับ
เนี่ย อันนี้ลูกหลานเราญาติเราเขาไม่ถนัดทางนี้ไง
ครับ
เราก็แนะนำเขาก็ไม่ถนัดทางนี้ แต่ถ้าใครมาอยู่อันนี้นะ โอเคเลยแหละ
ครับ
ได้เงิน ส่งแบงค์ได้สบายอ่ะ คนซื้อบ้านเนี่ยนะ
ครับ โอ้โห ปู่ทำให้เลยนะครับนี่ ปู่คมนะครับ ประกอบ ที่ตากผ้า
ข้างล่างน่าจะ
ให้กับหลานแฝดนะฮะ
นี่รูมันอยู่นี่
นี่
เราผิดถูกแล้ววะแต่เราแกะได้ น่าจะแกะได้ แล้วนับหนึ่งใหม่เลยนะเนี่ย
รูมันอยู่ล่าง
นับหนึ่งเลยถ้า แกะดูก่อน
เมื่อกี้ได้ราวตากผ้ามานะครับปู่คมก็มาประกอบให้
แกะได้แกะได้
หลานแฝดมังกรมิเกล เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
ขึ้นมาใส่ตรงนี้
เออใช่เขาแกะตรงนู้นเสร็จตรงนี้ได้อยู่
ใช่ แกะตรงนี้มาใส่ตรงนี้
งั้นนับหนึ่ง
ได้อยู่ฝาแกะอันนู้นใส่
แกะอันนี้ขึ้นมาข้างบน
กลับด้าน ได้ค่ะ
ได้แล้ว
เราจะเอาสายยาง
ยานกก็ไม่น้อยหน้าปู่คมนะครับ ต้องจับต้องทำนู่นทำนี่
คนขี้ดื้อ
<laughs> คนขี้ดื้อย่านกบอก อยู่นิ่งไม่ได้นะ FC
เคลียร์พื้นที่ไว้ให้รถจอดตรงนี้ได้
โอ
เพราะว่าเขายังรถเขายังไม่ได้มารื้อตรงนี้เราก็จะได้เอารถเล็กลงนี่ได้
้ ครับ ครับ
รถใหญ่อยู่นู่นมันจะได้มีบริเวณให้มังกรมิเกลเข็นรถ
ครับ
ได้
ครีมตัดเหล็กครีมมัดลวดอ่ะมีไหมยืมหน่อย
เอาสายยางใหม่ไว้ให้มังกรมิเกลเอาสายเก่ามานี่ค่ะไว้พรมน้ำนี่ค่ะ
เรียบร้อยนะฮะ มีล้อด้วยนี่มีล้อ ลากได้ ตากผ้าขนาดใหญ่ได้
ได้จะทานได้นะ
ค่ะ